เคยมีคนบอกว่าการถูกปฏิเสธอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ก็ได้นะครับ และมิกก็เชื่อว่าคำพูดนี้ไม่ได้ใช้ได้แค่กับคน แต่มันใช้ได้กับชาติด้วยครับ ลองจินตนาการถึงประเทศหนึ่งที่ทุ่มเททุกอย่างทั้งงบประมาณแผ่นดินที่เก็บหอมรอมริบมาหลายปี และระดมมันสมองวิศวกรระดับหัวกะทิของประเทศ จ่ายเงินมหาศาลเพื่อแลกกับตั๋วใบสำคัญ ที่จะได้ครอบครองเทคโนโลยีการบินที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก หวังจะยกระดับความมั่นคงของตัวเองให้ไม่มีใครกล้าแหยม แต่แล้วในวินาทีสุดท้ายที่ความฝันกำลังจะเป็นจริง พวกเขากลับถูกดีดออกจากโปรเจกต์นั้นอย่างไม่ไยดี เพียงเพราะเกมการเมืองโลกที่ซับซ้อนและการตัดสินใจเลือกข้างที่ขัดใจมหาอำนาจ ความรู้สึกนั้นมันเหมือนโดนถีบลงจากเครื่องบินที่กำลังบินสูงเสียดฟ้าโดยไม่มีร่มชูชีพให้ อ้างว้าง สับสน และเจ็บปวด หลายคนมองว่านั่นคือจุดจบของแสนยานุภาพทางอากาศของตุรกี เป็นจุดตกต่ำที่สุดที่จะทำให้พวกเขาต้องใช้ของตกรุ่นและตามหลังโลกไปอีกหลายสิบปี แต่เชื่อไหมครับว่าวันนี้โลกกำลังได้เห็นผลลัพธ์ของการถูกหักหลังในวันนั้น มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่เป็นแรงผลักดันมหาศาล ก่อให้เกิดการกำเนิดของปีศาจเหล็กไหลตัวใหม่ที่ชื่อว่าข่าน สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกมหากาพย์ TAI KAAN เครื่องบินรบยุคที่ 5 จากตุรกี สัญลักษณ์ของการประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยี ที่ทำให้อเมริกาและโลกตะวันตกต้องหันควับกลับมามองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากความดูแคลนกลายเป็นความกังวลครับ เรื่องราวมันเริ่มแบบดราม่าระดับภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลยครับ ต้องเข้าใจบริบทก่อนว่าเดิมทีตุรกีก็ไม่ใช่แค่ลูกค้าธรรมดาที่กำเงินไปซื้อของ แต่คือหุ้นส่วนสำคัญระดับ tier 3 ของโครงการ F-35 Lightning II Joint Strike Fighter ซึ่งถือเป็นโครงการอาวุธที่แพงที่สุดและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ตุรกีไม่ได้แค่มายืนรอนะครับ แต่เป็นผู้ร่วมสร้าง Co-Producer อย่างเต็มตัว ทีมงานวิศวกรและโรงงานในตุรกีถูกใช้เป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนสำคัญระดับ Critical Part กว่า 900 รายการ ลองนึกภาพดูนะครับ Center Fuselage ลำตัวเครื่องบินส่วนกลางที่ต้องรับแรงจีมหาศาลและความร้อนจากเครื่องยนต์ผลิตโดยไทย Landing Gear ระบบล้อลงจอดที่ต้องแข็งแกร่งสุดๆ เพื่อรองรับน้ำหนักเครื่องบินตอนกระแทกพื้น Panoramic Cockpit Display จอแสดงผลห้องนักบินที่ทันสมัยที่สุด ทั้งหมดนี้ผลิตโดยฝีมือคนตุรกี ตุรกีวางแผนจะซื้อ F-35A ถึง 100 ลำ เพื่อเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศในอีก 50 ปีข้างหน้า แต่จุดแตกหักเกิดเมื่อตุรกีตัดสินใจซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 Triumph จากรัสเซีย ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงที่ต้องการกระจายความเสี่ยง Strategic Autonomy และการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่รัสเซียยอมให้มากกว่า แต่สหรัฐและพันธมิตรนาโตมองตาเขียวปัดเลยครับ บอกว่านี่คือม้าไม้เมืองทรอยชัดๆ เพราะถ้าระบบเรดาร์ของ S-400 มาวางอยู่ใกล้ๆกับ F-35 รัสเซียอาจจะแอบเก็บข้อมูลคลื่นเรดาร์ Radar Signature และเจาะความลับระบบสเตลท์ของ F-35 จนหมดเปลือก ผลลัพธ์คือตุรกีโดนเตะออกจากโปรแกรมทันทีแบบสายฟ้าแลบ Sanction ภายใต้กฎหมาย CAATSA เงินที่จ่ายไปล่วงหน้ากว่า 1,400 ล้านเหรียญ เครื่องบิน 4 ลำแรกที่สร้างเสร็จแล้ว แปะธงชาติตุรกีเตรียมส่งมอบ กลับถูกยึดไว้ที่ฐานทัพในอเมริกา ดังความฝันที่สลายไปในพริบตา พร้อมกับรายได้อุตสาหกรรมการบินของตุรกีที่หายไปกว่า 9,000 ล้านเหรียญสหรัฐ จากการถูกถอดออกจากห่วงโซ่อุปทาน วินาทีนั้นนักวิเคราะห์ฟันธงว่าทัพฟ้าตุรกีเข้าสู่ยุคมืด Dark Age แน่นอน F-16 ที่มีอยู่หลายร้อยลำก็เริ่มเก่าลงทุกวัน อะไหล่ก็เริ่มหายากขึ้นจากการกีดกัน แต่สิ่งที่โลกไม่รู้คือตุรกีไม่ได้นั่งร้องไห้เสียใจนานครับ พวกเขากัดฟันแล้วกลับไปปัดฝุ่นแผนลับโครงการ MMU National Combat Aircraft ที่เคยเป็นแค่แผนสำรองในลิ้นชัก แล้วเร่งเครื่องเต็มกำลัง เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน สร้างเครื่องบินรบยุคที่ 5 ด้วยมือตัวเอง จากที่เคยหวังพึ่งจมูกคนอื่นหายใจ วันนี้พวกเขาสร้างความหวังเดียวของชาติในชื่อข่าน ที่มีความหมายทรงพลังในภาษาตุรกีโบราณว่า ราชาแห่งราชา หรือผู้ปกครองสูงสุด แค่ชื่อก็บอกแล้วครับว่างานนี้พวกเขาไม่ได้มาเล่นๆ การสร้างเครื่องบินยุคที่ 5 มันคือโอลิมปิกแห่งวิศวกรรม Engineering Olympic ครับ มันยากกว่าการสร้างรถยนต์สปอร์ตหรือเครื่องบินโดยสารเป็นพันเท่า เพราะโจทย์สำคัญที่สุดคือต้องล่องหน stealth หายจากจอเรดาร์ คำว่า stealth ไม่ใช่แค่การทาสีดำด้านๆให้ดูดุดันนะครับ แต่มันคือศาสตร์ชั้นสูงแห่งรูปทรงเรขาคณิต Geometry และวัสดุศาสตร์ Material Science ทุกองศาของปีก ทุกรอยต่อของแผ่นโลหะ แม้แต่หัวน็อตทุกตัวต้องถูกคำนวณระดับไมครอน เพื่อสะท้อนคลื่นเรดาร์ออกไปในทิศทางอื่น ไม่ให้สะท้อนกลับไปหาตัวรับสัญญาณของศัตรู RCS Reduction ตุรกีก็ต้องเจอกับ Engineering Hell ของจริงครับ เพราะเทคโนโลยีพวกนี้ Stealth Technology Sensor Fusion ชาติตะวันตกเขาหวงแหนมาก เปรียบเสมือนสูตรลับร้านอาหารระดับมิชลินที่ไม่มีทางสอนให้ใครง่ายๆ ตุรกีก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เกือบหมดในหลายๆด้าน 1. อุโมงค์ลม Wind Tunnel พวกเขาต้องลงทุนสร้างอุโมงค์ลมความเร็วเหนือเสียงขนาดใหญ่ขึ้นมาเอง เพื่อทดสอบหลักอากาศพลศาสตร์ว่าเครื่องบินทรงนี้จะบินได้จริงไหม ไม่ให้หมุนคว้างกลางอากาศ 2. วัสดุคอมโพสิต RAM ต้องวิจัยและพัฒนาสารเคลือบผิวและวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์พิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้เอง Radar Absorbent Material โดยไม่หลุดล่อนเมื่อเจอความร้อนจากการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง 3. Super Computing and Simulation ต้องสร้างศูนย์ประมวลผลข้อมูลขนาดยักษ์เพื่อจำลองสถานการณ์การรบและการไหลเวียนของอากาศ CFD เพราะถ้าคำนวณผิดนิดเดียวเครื่องบินอาจจะระเบิดกลางอากาศได้ 4. Sensor Fusion นี่คือส่วนที่ยากที่สุด คือการเขียนซอฟต์แวร์ให้เรดาร์ เซ็นเซอร์ความร้อน และระบบสื่อสารทำงานร่วมกันเป็นเนื้อเดียว เพื่อให้นักบินตัดสินใจได้ทันที แต่ด้วยการผนึกกำลังของยักษ์ใหญ่ในประเทศอย่างไทย ดูโครงสร้างและระบบการบิน อาเซลซาน ดูระบบเรดาร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และฮาเวลซาน ดูซอฟต์แวร์และการจำลองการรบ ตุรกีก็กัดฟันสู้ ทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดที่มี จนปั้นราชาลำนี้ออกมาได้สำเร็จ เป็นบทพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าถ้าใจสู้และมุ่งมั่น เทคโนโลยีก็ไม่ใช่กำแพงที่ข้ามไม่ได้ พอเห็นตัวจริงยอมรับสารภาพเลยว่าแว็บแรกนึกว่า F-22 Raptor ของอเมริกา เพราะเส้นสายการออกแบบมันมีความคล้ายคลึงกันมาก มีความเป็น Diamond Shape ปีกทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ผิวเรียบกริบไร้รอยต่อเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ แต่สิ่งที่ต่างและน่าสนใจคือขนาดครับ KAAN ตัวใหญ่กว่า F-35 อย่างชัดเจน ยาวถึง 21 เมตร เทียบกับ F-35 ที่ยาว 15.7 เมตร การที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อความเท่เฉยๆนะครับ มันถูกออกแบบมาตามหลักนิยมการรบแบบ Air Superiority Fighter หรือเครื่องบินขับไล่ครองอากาศโดยเฉพาะ หน้าที่ของมันคือการทะยานขึ้นไปกวาดล้างน่านฟ้า ไล่ล่า และทำลายเครื่องบินข้าศึก เพื่อเคลียร์พื้นที่เปิดทางให้กองกำลังส่วนอื่นเข้าโจมตี ต่างจาก F-35 ที่ถูกออกแบบมาเป็น Multi-Role เน้นภารกิจโจมตีภาคพื้นดินมากกว่า ขนาดที่ใหญ่ยังหมายถึงพื้นที่บรรทุกน้ำมันภายในตัว Internal Fuel ที่เยอะกว่า ทำให้บินได้ไกลกว่า และอยู่ในสมรภูมิได้นานกว่า โดยไม่ต้องห้อยถังน้ำมันภายนอกให้เสียความสเตลท์ หัวใจสำคัญที่ทำให้KAANน่าเกรงขาม คือระบบสมองและดวงตาครับ AESA Radar พัฒนาเองโดย Aselsan ใช้เทคโนโลยีแกเลียมไนไตรด์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเรดาร์ที่ล้ำหน้าที่สุดและแพงที่สุดในตอนนี้ สามารถกวาดหาเป้าหมายได้ไกลกว่าเรดาร์ทั่วไป แยกระบบเป้าหมายได้แม่นยำ และที่สำคัญคือทนทานต่อการรบกวนสัญญาณ jamming ของข้าศึกได้ดีเยี่ยม เหมือนมีตาที่มองเห็นทะลุหมอกควันได้ IRST Infrared Search and Track เซ็นเซอร์จับความร้อนใต้จมูกเครื่องบิน นี่คือไพ่ตายในการรบยุค stealth สู้กับ stealth ครับ เพราะเมื่อเรดาร์มองไม่เห็นกัน ต่างฝ่ายต่างก็ล่องหน แต่ความร้อนจากเครื่องยนต์เป็นสิ่งที่ปิดไม่ได้ ระบบนี้ทำให้ข่านเห็นศัตรูได้ก่อน โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ของตัวเอง ซุ่มเงียบได้เหมือนนินจา แล้วจัดการสอยร่วงด้วยขีปนาวุธนำวิถีความร้อน โดยที่อีกฝ่ายยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ส่วนห้องนักบินลืมเกจวัดเข็มๆหรือปุ่มกดเยอะแยะแบบเดิมไปได้เลยครับ มันคือยานอวกาศชัดๆ หน้าจอสัมผัส Panoramic Display แผ่นเดียวเต็มตา ทำงานคู่กับหมวกนักบินแบบ Helmet Mount Display ข้อมูลการบินและเป้าหมายจะถูกยิงขึ้นไปแสดงบนกระจกหมวกเลย นักบินมองไปทางไหน เป้าหมายก็จะถูกล็อกตามสายตา สั่งงานด้วยเสียงได้ Voice Command ผสานสัญชาตญาณมนุษย์เข้ากับความเร็วของเครื่องจักรเป็นหนึ่งเดียว Man Machine Interface เรื่องเครื่องยนต์ในระยะแรกบล็อกศูนย์ยังคงใช้ General Electric F110 จากสหรัฐ เพื่อความชัวร์ในการทดสอบบิน เพราะเป็นเครื่องยนต์ที่พิสูจน์แล้วว่าเชื่อถือได้ แต่อนาคตตุรกีวางแผนผลิตเครื่องยนต์เองร่วมกับพันธมิตร อาจจะเป็นโรลส์รอยซ์หรือยูเครน เพื่อให้ทำ supercruise เป็นความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้สันดาปท้าย ซึ่งจะช่วยประหยัดน้ำมัน ลดความร้อนท้ายเครื่อง ลด IR Signature และที่สำคัญที่สุดคือตัดปัญหาการโดนคว่ำบาตรซ้ำสองครับ แต่ความน่ากลัวจริงๆของข่านไม่ใช่แค่ตัวมันเอง แต่มันคือเพื่อนร่วมทีมหรือ Swarm ครับ ในยุค AI ตุรกีไม่ได้สร้างแค่เครื่องบิน แต่เขาสร้างระบบนิเวศการรบ Combat Ecosystem โดยพัฒนา Loyal Wingman หรือโดรนรบผู้ซื่อสัตย์อย่างโดรนแองกา 3 ปีกบินทรงสามเหลี่ยมสเตลท์หรือคิสเซเลมาโดรนเจ็ตความเร็วสูงมาบินคู่กัน ลองนึกภาพตามสถานการณ์จริงในสนามรบนะครับ นักบินหนึ่งคนในข่านเปรียบเสมือนแม่ทัพกลางเวหาที่คุมฝูงโดรน AI 3-4 ลำ เขาสามารถสั่งผ่านระบบ Data Link ให้โดรนลำหนึ่งบินล่วงหน้าเข้าไปในพื้นที่อันตรายที่มีระบบต่อต้านอากาศยานหนาแน่น SAM Site เพื่อเป็นเหยื่อล่อ decoy ให้ข้าศึกเปิดเผยตำแหน่งเรดาร์ พอข้าศึกหลงกลเปิดเรดาร์ปุ๊บข่านที่ซ่อนตัวอยู่แนวหลังก็จะส่งข้อมูลเป้าหมายไปให้โดรนอีกลำที่เป็นมือสังหารสไตรเกอร์ ยิงขีปนาวุธเข้าไปทำลายทันที หรือสั่งให้โดรนพุ่งเข้าชนแบบกามิกาเซ่ไปเลย โดยที่ตัวข่านเองก็ยังซ่อนตัวอยู่อย่างปลอดภัยในเงามืด ไม่ต้องเอาชีวิตนักบินที่มีค่ามหาศาลไปเสี่ยง นี่คือรูปแบบการรบแบบ Network Centric Warfare ที่มหาอำนาจอย่างอเมริกาและจีนกำลังมุ่งไป แต่ตุรกีทำให้เห็นว่าข้าก็ทำได้ และทำได้เร็วด้วยเทคโนโลยีของตัวเองครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจและลึกซึ้งกว่าเรื่องเทคนิคคือเกมการเมืองครับ ข่านกำลังเข้ามาเสียบในช่องว่างทางการตลาดหรือ Blue Ocean สำหรับประเทศที่เลือกข้างไม่ได้ หรือไม่อยากเลือกข้าง ในโลกความจริงมีหลายประเทศที่มีเงินแต่ซื้อ F-35 ไม่ได้ เพราะอเมริกาไม่ขายให้ หรือขายให้ก็มีเงื่อนไขเยอะแยะเต็มไปหมด เช่น ห้ามใช้รบกับประเทศพันธมิตรของสหรัฐ ต้องให้สหรัฐตรวจสอบระบบตลอดเวลา ข้อมูลการบินส่งกลับอเมริกา ทำให้เหมือนซื้อมาแต่ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆ ตุรกีจึงเสนอข่านเป็นทางเลือกที่ 3 ครับ คือได้เทคโนโลยีมาตรฐานนาโตที่เข้ากับระบบอาวุธตะวันตกได้ แต่คุยง่าย ขายคล่อง และให้อิสระ No string attached ตุรกีเข้าใจหัวอกประเทศเหล่านี้ดี เพราะเคยโดนมาก่อน ลองนึกภาพประเทศอย่างปากีสถาน อาเซอร์ไบจาน หรือกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับที่ต้องการของแรงๆไว้ป้องกันตัว แต่ไม่อยากผูกมัดกับเงื่อนไขทางการเมืองของมหาอำนาจ ข่านคือคำตอบที่ลงตัวที่สุด นี่แหละครับที่ทำให้อเมริกากังวลว่าจะเสียอิทธิพลทางทหารและความสามารถในการควบคุมภูมิภาคสำคัญๆเหล่านี้ไป ฟังมาถึงตรงนี้มาดูเขี้ยวเล็บและราคาของราชันลำนี้กันชัดๆครับว่าคุ้มค่าตัวไหม เราไปดูตารางสรุปกัน จุดสังเกตสำคัญคือโรครับ ข่านเกิดมาเพื่อล่าเครื่องบินด้วยขนาดที่ใหญ่ทำให้แบกน้ำมันบินได้ไกลโดยไม่ต้องห้อยถังสำรอง รักษาความสเตลท์ได้ตลอดภารกิจ แตกต่างจากเครื่องบินเล็กที่พอติดถังน้ำมันปุ๊บความล่องหนก็หายไปทันที กลายเป็นเป้านิ่งบนจอเรดาร์ เรื่องเครื่องยนต์การมี 2 เครื่องยนต์ Twin Engine คือจุดขายที่เหนือกว่า F-35 ที่มีเครื่องเดียว ในแง่ความปลอดภัยเวลาบินออกทะเลไกลๆ ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยดับไป 1 เครื่อง หรือถูกยิงเสียหายก็ยังมีอีกเครื่องให้บินประคองตัวกลับฐานได้ ซึ่งสำหรับนักบินแล้วนี่คือความมั่นใจที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ ส่วนราคา 3,000 กว่าล้านบาทอาจจะดูแรง แต่ต้องเข้าใจคำว่า ROM Rough Order of Magnitude หรือราคาประเมินคร่าวๆในช่วงต้นโครงการครับ ตัวเลข 100 ล้านเหรียญนี้มาจากทีเมล โคติล อดีต CEO ของไทที่ให้สัมภาษณ์ไว้ในปี F-33 โดยราคานี้คำนวณจากฐานการผลิตล็อตแรก Low Rate Initial Production ที่จะส่งมอบให้กองทัพอากาศตุรกีจำนวน 20 ลำภายในปี 2028 ซึ่งปกติของใหม่ที่ผลิตน้อยราคาต่อหน่วยจะสูงเป็นธรรมดา เพราะต้องหารค่าวิจัย R&D เข้าไปเยอะ แต่ถ้าอนาคตมีการผลิตจำนวนมาก Mass Production หลักร้อยลำ ราคาต่อหน่วยก็จะถูกลงตามหลัก Economy of Scale ครับ ดังนั้นราคานี้จึงเหมาะสำหรับ Early Adopter ที่ต้องการของดีก่อนใคร สุดท้ายนี้เรื่องราวของข่านสอนให้รู้ว่า เมื่อหลังพิงฝา มนุษย์เราก็จะดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จากวันที่ถูกมองว่าเป็นลูกไล่ที่ต้องรอซื้อของเหลือจากคนอื่น วันนี้ตุรกีก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นบนกระดานหมากรุกโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ ข่านอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ ทั้งเรื่องเครื่องยนต์ที่ต้องพัฒนาเองให้สำเร็จ และสายการผลิตจริงที่ต้องส่งมอบให้ทัน แต่แค่มันบินขึ้นฟ้าได้ก็ถือเป็นการตบหน้าคำดูถูกฉาดใหญ่ แล้วตะโกนบอกโลกว่าเราทำได้ และเราไม่ง้อใคร เพื่อนๆล่ะครับ ถ้างบเท่ากันระหว่าง F-35 ที่ล้ำแต่เงื่อนไขเยอะกับข่านที่เป็นทางเลือกใหม่ให้อิสระมากกว่า คุณจะเลือกคันไหนเข้าประจำการ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ มีก็อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาเจาะลึกเล่าเรื่องสนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ